สวยมากเลย อาบแดดเกาะหินงาม เกาะราวี สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าและอาหารเช้าที่เราต้องเลือกอันนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเลือกอาหารเช้ากันแล้วก็ รอพร้อมที่จะไปตะลุยต่อ อันนี้เขาก็คือให้เลือกได้ ช่องละหนึ่งอย่างนะคะ ตามนี้ เดี๋ยวเราเลือกก่อน อันนี้คืออาหารมื้อเช้าของเรา ถ้าเป็น Castaway Breakfast ก็คือจะเป็นเซตนี้กับอันนี้นะคะทุกคน ส่วน เมนูอื่นถ้าเลือกเนี่ยก็จะมีอันนี้มีข้าวต้ม มีโจ๊ก มีอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ติ๊กผลไม้ด้วย มาทานกันค่ะ เราจะกินขนมปังก่อน แล้วเขาเสิร์ฟมากับ เนย ที่ ละลาย อุ้ย ดูดิ อันนี้คือดีมากอะ อร่อย แล้วก็อิ่มมากแล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่าอิ่มไป เดี๋ยวขึ้นเรือจะไหวไหมเนี่ย ก็คือวันนี้นะคะ ปอจองเป็น snorkeling trip นะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะ เป็นจอยทริปจะคนละ หกร้อย บาท โดยที่จะไป snorkeling สี่ที่ด้วย เอ้ย ห้าที่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าร่องน้ำจาบังเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม อาจจะต้องดูขึ้นลมฟ้าอากาศอีกทีนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็คือถ้าใครมาพักที่นี่นะ เขาก็จะมีแบบ โปรทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมาย สามารถแบบติดต่อสอบถามเขาได้อีกทีนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่สามารถเช่าได้ด้วยนะ เฮ้ย บรรยากาศคือดีมาก คือ จะลงมาดู น้ำหน้าที่พักของเราเช้านี้คือน้ำใสมากจ้า พร้อมกับแดดที่แรงมากเหมือนกัน อยากให้เห็น หนึ่งสองสาม น้ำใสมาก ดูดิ ว้าว วู้ เช้านี้คือน้ำใสมาก เอ้ยดู ใสจริง ใสจัง น้ำใส ใสเวอร์ เนี่ย อยากให้เห็น คือน้ำใสสะอาดมากเช้านี้ ว้าว ดีมาก <laughs> เฮ้ยน้ำมันใสมากจริงนะ ใสมาก คือมันเห็นข้างล่างเลยแบบ no filter อ่ะ เฮ้ย ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมฝรั่งถึงแบบว่ายออกมา คือแค่นี้ก็คือ มันเห็นมากแล้วว่า สวยมาก เฮ้ยมันใสจริงใสจัง ความแบบ โชคดี มากๆของเราก็คือ น้ำใสมากกับเช้านี้ที่แบบไม่มีลมเลยสักกริบหนึ่งนะคะทุกคน แต่เราได้ น้ำทะเลที่แบบสีใสเวอร์เวอร์ อยากให้ทุกคนคิดถึงภาพแบบ น้ำในกระจกอะ คือมันแบบว่าสะท้อนขึ้นมา แล้วมันก็มองเห็นถึงข้างล่าง มันใสแบบ ใสตะโกน ใสกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว น้ำสวยมาก สวยมากเลย แต่เหมือนพายุฝนอยู่ทางโน้น ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าปอปอมาแล้ว อาจจะมีโอกาสได้เจอฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พายุหนักมากแม่ ไป มาพร้อมกับพายุ อุ้ยยิงผม ยิงผม สภาพ หมดเกลี้ยงค่ะ อาหารเช้าที่กินไปเมื่อเช้าก็คือหมดแล้ว แดดเริ่มออกแล้วทุกคน แต่สภาพหน้าที่ไม่ไหวมากๆ แล้วก็สภาพดูจ้า เกาะหินงามที่คนไม่งามแล้ว ทุกอย่างคือหายไปในพริบตา โอ้แต่เป็น หินงามจริงๆค่ะ คือที่นี่นะ หินจะเป็นลักษณะแบบ แบบเนี้ย สีแบบนี้ทั้งหมดเลย และยิ่งเวลาเขาโดนน้ำใช่ปะ มันก็จะเป็นลายสีแบบเนี้ย เกาะหินงาม ดูสีหินดิ คือมันสวยมากทุกคน คือหินมันเงางามมากเลยอ่ะ แล้วก็ทั้งเกาะเนี้ยจะเป็นหินแบบนี้ทั้งหมดเลย อยากให้เห็นดู ดูดิ หินทุกอันที่หยิบขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ โอ้ย เกาะหินงามถึงแล้วจ้า อันนี้คือปะการัง <laughs> อันนี้คือหิน อยากให้ทุกคนฟังเสียงค่ะ เวลาคลื่นซัดเข้าฝั่ง มันจะมีเสียงแบบนี้ เสียงกรอบแกรบของหินเล็กๆแบบเนี้ย มันจะมีหินเล็กๆแบบเนี้ยทุกคน แบบเนี้ย ที่เวลาเขาโดนน้ำอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นเสียงที่เขาแบบกิ้งเล็กน้อยอ่ะ มันก็จะเป็นกับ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  แล้วดูสีหินดิ มันสวยมาก มันสวยทุกอันเลย โอ้ ความเป็นธรรมชาติ คือดีต่อใจมาก ฉันสามารถนอนได้ไหม โอ้ อาบแดดกับหินงาม <laughs> แล้วกับท้องฟ้าสีนี้ทุกคน สวย คือ คือดีงาม และเราก็มาอีกที่หนึ่งคือเกาะยางนะคะทุกคนคือตรงนั้นใช่ไหมคะที่มีหาดน้อยๆ
ใช่ใช่
อ่า ตรงนั้นจะมีหาดเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำหรับดำน้ำข้างล่างจะเป็นปะการัง สีๆเหมือนกัน
กาด ก็ผักกาด
ปะกะ
ผักกาดผักกาด
ผักกาด
ใช่
ผักกาด อ่ะถ้าไม่รู้ต้องลงไปดำดูแล้วจ้ะไปเตรียมตัวก่อน สวยนะ คล้ายๆกันแต่ว่า ก็สวยอยู่ เราก็ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนขึ้นมาก็คือแบบแสบๆแดงๆนะคะเป็นรอยแบบนี้ นี่ ก็คือตอนแรกก็คิดว่าโดนแมงกะพรุนแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเป็น แตนทะเลนะคะ โอ้โหแสบใช่ย่อยแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย เลยโอเค เดี๋ยวจะไปต่อกันที่เกาะลาวีนะคะทุกคนไปพักกินข้าวกันที่นั่น ตอนนี้ อยากลาจากตรงนี้ก่อน <laughs> สวยมากเลย โอ้
สวยจัด
สวยมาก อย่างสวย มาค่ะ แล้วเราก็มาพักกินข้าวกันที่เกาะลาวี ที่น้ำสวยมากแล้วใสมากทุกคนอยากให้เห็น ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะนั่งนะ อ่ะโอ้ เห็นไหม ความใสของน้ำ คือน้ำใสแบบสะอาดมาก นี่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  ว้าว อันนี้คืออยู่ในน้ำนะทุกคน ดูดิ น้ำคือใสสะอาดมาก ใสแบบไม่น่าเชื่อ เป็น the best อีกหนึ่งที่นะ ที่ต้องมาเลย ถ้าใครมาหลีเป๊ะต้องมาเกาะราวีค่ะ น้ำสวยและใสมาก โอ้ยเดี๋ยวก่อน จะไปกินข้าวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำต่อ โอ้น้ำยังสะอาด อันนี้คือกับข้าวของเรานะคะทุกคนกับวิวแบบนี้ สุดยอด โคตรสุด อันนี้ น่าจะเป็นเปรี้ยวหวานกับไข่นะคะ เดี๋ยวแกะก่อน เป็นทริปดำน้ำที่ดีที่สุดเท่าที่เคยไปดำมาค่ะทุกคน แล้วก็สีน้ำก็เข้าถึงได้ของความเป็นหลีเป๊ะที่เขาบอกว่า เกาะสวรรค์บนดิน ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ ก็คือจริง เกาะราวีครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้บอกเลยเกาะนี้ สวยมาก โอเคไปเลย กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน วิวดีอ่ะสวย ไป ไปลองเดินกัน น้ำแบบใสมาก น้ำดีเวอร์ เออ เท่มากค่ะ <laughs> น้ำคือใสมากทุกคน เรากำลังเดินเลาะดูนะคะว่าข้างหน้าจะมีอะไรไหม เหมือนเป็นเกาะไว้สำหรับพักจริงๆอ่ะ หมายถึงว่าพักกินข้าวนะ เพราะทุกคนเข้ามาเพื่อกินข้าวทั้งนั้นเลย แล้วก็ของต้องระวังนะคะ เพราะว่าที่นี่มีน้องลิงเนาะ ถ้า ทิ้งเอาไว้เนี่ยน้องอาจจะเอาไปได้ ขอบคุณค่ะ
แตงโมทานได้เนาะแตงโม
ค่ะ ขึ้นมาก็กินแตงโมต่อ <laughs> โอ้ ว้าว หมดแรงแล้วจ้า กำลังกลับแล้ว ไปค่ะทุกคน กลับมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แปรงโฉมแปรงร่าง บอกเลยว่าอาบน้ำที่เนี่ยดีที่สุดแล้ว ที่นี่คือเขาไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ เป็นแบบว่าสไตล์แบบ jungle jungle นะ จะไม่มีแบบพวก เครื่องทำความเย็นทุกอย่างไม่มี แอร์ ตู้เย็น ทีวี อะไรเงี้ยไม่มี แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มี เพราะฉะนั้นอะยิ่งเวลาอากาศร้อนใช่ปะ แล้วเราไม่ได้นอนแอร์ แล้วได้อาบน้ำเย็นๆอ่ะ เป็นอะไรที่สดชื่นมากรู้ปะเออ มันทำให้ปอคิดถึงแบบ จริงๆอะ ถ้าไม่ได้ร้อนมากแล้วแบบหรือว่าร้อนแล้วมาอาบน้ำอะมันทำให้เรารู้สึก fresh มากกว่าการที่เราอยู่ในห้องแอร์ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในห้องแอร์เราจะอยากนอนตลอดเวลา <laughs> แต่พออย่างเงี้ยมัน active แบบเออตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย สบายมากอาบน้ำ ดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะทุกคน การใช้ชีวิตบนเกาะก็คือการเดินค่ะ เป็นคนป่ามาติดเกาะ และเราก็มาลองดูกันที่ร้าน Bombay indian นะคะ คือเราเดินผ่านเมื่อวานแล้วเห็นแบบคนทานร้านนี้เยอะมากๆ แล้วน่าจะเป็นร้านเดียวในนี้หรือเปล่าที่เป็นร้านอาหารอินเดียแบบอินเดียจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองแวะดูนะคะ มาหลีเป๊ะแต่มากินอาหารอินเดีย นี่มาถึงเกาะยังไม่ได้กินซีฟู้ดสักมื้อเลยนะ อย่า ก็เป็นทริปตะลุยกินลองไปเรื่อยๆค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะไปซ้ำก็คือร้านไอศครีมเมื่อวาน อยากกินอีกอ่ะ เหมือนโดนวางยา แล้วเมื่อกี้เราเห็นพี่เขาใส่แบบชีสไปก้อนเบลเลอร์ พอเห็นเท่านั้นแหละก็เลยต้องรีบมาถ่ายแบบป๊าด ไม่เคยเห็นมาก่อน ใส่ชีสดีเยอะมาก อันนี้เขาก็ทำกันสดๆกันแบบนี้นะคะทุกคนให้เราได้เห็นกันเลยทีเดียว และอันนี้น้องโอ่ง ที่นานชีสของเรานั้นกำลังจะถูกแปะลงไป น้องอยู่ตรงนั้น ว้าว อืม น้อง butter chicken น่าทานมากจ้า และอันนี้ก็คือ fish masala โอ้ เดี๋ยวรอนานกันค่ะ แล้วอันนี้คือนานชีสนะคะทุกคนที่หน้าตาน่าทานมาก อยากจะบอกว่าชีสข้างในอ่ะคือเยอะมากจริงๆนะ เพราะว่าเขาใส่ไปเป็นก้อนเลยอ่ะ โอ้ยแต่ว่ามันร้อนหยิบมาไม่ได้ โอ้ยแต่คือหน้าตาน่าทานเวอร์ และน้องคนนี้คืออาลูกุชา เห็นไส้ไหมคะทุกคนมันฝรั่งกับ หอมแดงค่ะ โอ้หน้าตาน่าทานมาก ไล่กันไปสี่เมนูของเรานะคะทุกคนปริมาณก็คือถือว่าเยอะเลย น่ากินมาก ขอสอยน้องนานก่อนจ้า อืม อร่อย มีความคล้ายร้านตุกๆที่บอยชอบ และอันนี้ก็น้องปลานะคะ จะลองกินน้องอาลูปลา อร่อย อืม ด้วยความที่ เขาอาจจะประยุกต์มั้ง แบบ เครื่องเทศไม่แรง รสชาติกลมกล่อมดีมาก แล้วให้เยอะ พอถือว่าโอเคมาก นี่ค่ะร้านนี้นะคะทุกคนเราก็กินกันอิ่มแล้วค่ะ อาหารอินเดีย อิ่มมาก เดี๋ยว ไปกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา จะห้าโมงแล้ว แดดก็เริ่มตกลงบ้างแล้ว ร้อนมาก ตอนมาก็กลัวกลัวกลัวว่าฝนจะตก มาถึงร้านบังลุนสาขาสามค่ะ อยู่ในซอย Walking Street กินมูมิ ไป เข้าร้าน ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นราคาของเขานะคะ โรตีเริ่มต้นที่สามสิบบาท แบบธรรมดา อันนี้ก็คือเมนูน้ำเครื่องดื่ม ก็มีเยอะแยะมากมายให้เลือก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ชาชักนั้น จะเป็นยังไง นี่โรตีชาชักชักจริงอันนี้ นี่ชักจริง โอ้หมุนด้วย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  อืม อันนี้คือชาชักหวานน้อย อืม อร่อย ชาชักของจริง เจ้มจนได้ใจ มาแล้ว โรตี อืม อืม อันนี้จะแตกต่างจากเมื่อวาน เมื่อวานเป็นแบบ แป้งกรอบ อันนี้เป็นหนานุ่ม อืม วิธีการกินโรตีเปล่าให้อร่อยก็คือ กินคู่กับชาได้แหละ นี่ค่ะร้านนี้นะคะทุกคน ตามมาได้ อร่อย ส่วนใหญ่คนก็จะมาเดินกันตอนกลางคืนนะเนาะ ตอนห้าโมงนี่ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เขาอาจจะออกไปทำทริปกันหรือว่าอะไร เออแต่พูดถึงทริปนี่ก็คือ ถ้าใครมาเกาะหลีเป๊ะเราไม่ได้ไปทริปทัวร์ดำน้ำอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันน่าจะพลาดมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าการไปดำน้ำครั้งเนี้ยมันแบบว้าวมากๆ น้ำใสน้ำสวย หาดทรายสวย แล้วก็แบบโลกใต้น้ำคือดีมาก เป็นครั้งแรกที่ได้ว่ายน้ำกับปลาอันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้เห็นปะการังที่เป็นสีๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปอรู้สึกว่ามันดีมากๆ เออ ถ้าใครไม่ได้มาอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามาถึงหลีเป๊ะไม่ได้ทำอ่ะพลาดจริงๆ ไม่ควรแก่การที่จะแบบมาพักเฉยๆ หรือว่าว่ายน้ำแค่หน้าหาดเนี่ยไม่ควรต้องไปค่ะ แนะนำ เออ แล้วก็ที่พักของเราอ่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าใคร ไดฟ์ซื้อสองไดฟ์ก็คือจะแถมฟรีหนึ่งคืนนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วโปรโมชั่นมันก็อาจมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่าให้ติดต่อสอบถามกับทางเพจที่พักโดยตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนปอจองมาราคาก็คือดีมาก หกร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่ละช่วงมันก็จะราคาเปลี่ยนไปเนาะ ก็ลองดูค่ะ สุดทางของ Walking Street ว้าว คิดถึงไร่เล มันคือ feel ไร่เลเลยอะ อุ๊ยเขาก็คือจะมีร้านอาหารนั่งอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้ยสวยอ่ะ ตรงนี้เป็นหาดพัทยานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะครบสามหาดแล้วนะ พัทยาคือจุดขึ้นลงเรือนะคะ แล้วเราก็พักตรงซันไลท์ แล้วเมื่อวานเราก็เดินไปดู sunset แล้ว เพราะว่าเสน่ห์ของแต่ละหาดอ่ะ มันก็แตกต่างกัน น้ำใสกันทั้งหมดเลย น้ำใสทุกที่เลยอ่ะ แต่ว่า หาดทรายอันเนี้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ เออ หาดทรายตรงนี้คือนุ่มมาก นุ่มกว่าตรงซันเซ็ตอีก นุ่มกว่าฝั่งนั้นอีก นุ่มกว่าหน้าหาดเราด้วย หุย เออ ทรายตรงนี้คือดีมาก ดีที่สุด บนเกาะนี้แนะนำหาดทรายนี้ ดี ดีเวอร์ เขาก็จะมีร้านนั่งทานอาหารอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีที่พักของบันดายานะคะ แล้วก็มีอนัญญา แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้แล้ว เดินผ่านมาสองที่ ซึ่งน่าพักเหมือนกันนะ โอ้ น้องน่ารักมาก ชอบอ่ะ ชอบความหาดทรายเขา มันขาวสะอาดแล้วก็นุ่มมากจริงๆ กลับมาซ้ำอีกแล้วจ้ากับ Fresh and Found ร้อนๆแบบนี้คือต้องกินไอศครีมค่ะทุกคน อันนี้เป็นพิตาชิโอนะคะ และอันนี้เป็น ฟอริโล ฟอริโลแบบ เจ้มจนมากๆอ่ะ อร่อย แล้ว ก็จบสำหรับการ ตะลุยกินวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักของเรา ไปนั่งชิวๆที่พักกัน ความแบบน้ำกระจกจริงๆ